ในท่ามกลางปัญหาและอุปสรรคในชีวิตนะครับ การได้มาท่องเที่ยวพักผ่อนนะครับ มันก็เป็นกิจกรรมบำบัดใจเราดีๆ ให้เราได้ผ่องใส ให้เราได้ก้าวไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็เลยขอนำเพื่อนๆมาชมธรรมชาตินะครับ ของขุนเขาและแมกไม้นะครับ แม่กลอง กาญจนบุรี ให้เพื่อนๆได้สูดหายใจเอาอากาศดีๆเข้าปอดยาวๆ ให้ผู้ชมผู้ฟังที่รักได้พักผ่อนคลาย ให้เป็นวันคืนที่ดี หายใจเข้าสดชื่น หายใจออกสดชื่น มีความสุขสงบร่มเย็นนะครับ หลายๆครั้งครับเพื่อนๆ ปัญหามันไม่สามารถจะแก้ไขไปได้ทุกเรื่องนะครับ เราก็แค่ปล่อยวางมัน ให้เวลาตัวเองได้มาพักผ่อนคลายอยู่กับธรรมชาติ สายลมและแสงแดดอ่อนๆยามเช้านะครับ ก็สามารถช่วยเยียวยากายใจของเราได้อย่างดี เรื่องราวทั้งหลายในชีวิต มันจะรุนแรงหนักหน่วง ก็ในช่วงต้นๆนะครับ ทั้งที่แก้ไขได้และไม่ได้ เมื่อวันเวลาผ่านไป สุดท้ายมาคิดถึงมันอีกทีหนึ่ง กลายเป็นเรื่องตลกก็มีนะครับ เป็นเรื่องขำขันประจำครอบครัว วันนี้จึงอยากเชิญชวน ผู้ชมผู้ฟังที่รักมาดื่มด่ำกับบรรยากาศแมกไม้และขุนเขา สายน้ำนะครับ ให้ได้พักจิตใจกันครับหายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าสดชื่น หายใจออกสดชื่น เสียงจักจั่นเรไรนะครับ และสายลมอ่อนๆยามเช้า ให้เพื่อนๆมีความสุข ก้าวข้ามพ้นทุกอุปสรรค สำเร็จในสิ่งดีงามที่มุ่งหมายไว้ เป็นวันคืนที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ